สวัสดีครับ วันนี้เอ่อเต็นท์เก้าแปดห้าวิรัตนะครับ มีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะครับ ก็คือรถ อ่า TOYOTA HILUX REVO นะ รถปี สองพันเจ็ด นะครับ สวยมาก คันนี้สวยนางฟ้าเลยทีเดียวนะครับอ่ะเรามาชมรอบๆรถก่อนนะครับ อ่า นะครับ สวยนะครับ อ่า น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ น้องๆป้ายแดงนะครับ สีนี่ สวยเลยนะอ่า คือสีเนี่ยเอาตรงๆเลยนะผมเก็บรายละเอียดมาให้แล้วนะครับ เก็บมาให้แล้วแต่รถเนี่ยรับประกันเลยน็อตไม่ขยับนะครับ ไม่มีชนไม่มี ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ แล้วก็ชนเบาๆก็ไม่มีเลย มีแต่ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เราเก็บมาให้สวยงามเลยนะครับ ใครได้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มค่าเลยนะ นะครับ สวยไหม นะครับ ไฟก็สวยนะ นะครับอ่าโลโก้สวย อ่าโอเคเดี๋ยวผม เปิดให้ดูภายในหน่อยนะ นะครับ อ่ะ รีโวปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นมือหมุนนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะ เบาะสวยนะครับ อ่า นะครับ หลังคาสะอาดนะครับ คอนโซลโอเคนะครับ ใช้ได้ทุกปุ่มนะ อ่ารถวิ่งมา เอ่อหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันนะครับ รถสวยนะ รถสวยนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ อ่าใครหาอยู่ก็โทรหาผมได้นะครับ ผมชื่อเก่งนะครับ อ่าศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดเก้าสองนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนิดนึง ขออนุญาตนะครับ อ่า นะครับน็อตไม่ขยับนะ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ ไม่เคยแกะฝากระโปรงนะครับ ไม่มีชนหนักการันตีนะครับคานหน้าเดิมนะครับ เครื่องเขาดีนะ แบตใหม่นะ ผมเปลี่ยนแบตหักใหม่ให้นะครับ สาม เค นะ อ่า ดูเพจนะครับ ปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด แท้นะครับ อ่า September นะครับ ปลายปีนะ จะปี สิบแปด อยู่แล้ว เครื่องแห้งๆเดิมๆนะครับ อ่า หม้อน้ำ น้ำมันเบรก น้ำมัน power ทุกอย่างปกตินะครับ การันตีรถไม่มีไม่มีชนแน่นอนนะครับ รถสวย อ่า ยาง ยางปี เอ่อ อ่า ยางปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ ดอกก็ยังหนาๆนะครับ หนาๆอยู่เลยนะครับ พร้อมใช้นะ นะครับ อุปกรณ์ครบ ใครหาอยู่เนี่ย ไปซื้อป้ายแดงก็ หกเจ็ดแสนแล้วนะครับ มาดูที่เราได้นะครับ รถสวยจริงๆนะครับ liner ยังโอเคอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนิดนึง แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ใช้ได้ทุกกลุ่มนะ เครื่องเพลาดีนะครับ เครื่องเครื่องเงียบนิ่งนะ อ่า สวยนะ สวยเดิมบางนะครับ บางๆจริงๆ ใครหาอยู่นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ เอ่อ ใต้ วิดีโอนี้นะครับ ใต้ช่องของผมนะครับ เอ่อ ก็คือทักมาได้ message มาได้ หรือจะโทรหาผมเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า สอง นะ ผมชื่อเก่งนะครับ อ่า ใครหาอยู่นะช่วงยาวนะ สวยๆนะ น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ อ่า โอเค รถสวยยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ นะ แล้วเราจะได้มาพบกับ เอ่อ รถคันต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมี มีอีกหลายๆคันเลย เดี๋ยวจะมานำเสนอให้ฟังนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจรีโวติดต่อมาได้นะครับ สวัสดีครับ